CBR นะครับ 250 นะครับผมมาติดตั้งไฟสปอตไลท์ 60 วัตต์นะครับ อันนี้ตำแหน่งบังโคลนหน้านะครับผม 3 ลำแสงนะครับ 1 คู่นะครับผม มาดูลำแสงแรกนะครับ อันนี้แสงไฟหน้าเดิมๆนะครับผม แสงส้มๆนะครับ ไฟต่ำนะครับผม อันนี้สีขาวล้วนนะครับ สูงต่ำพร้อมกันนะครับ ขาวเหลืองนะครับผม แล้วก็ในสวิตช์ไฟสูงหรือไฟพาร์ทนะครับ จะเป็นเหลืองล้วนนะครับผม เราเปิดไฟต่ำแล้วก็พาร์ทเหลืองแบบนี้ได้ด้วยนะครับ จะเปิดค้างก็คือเปิดไฟสูงค้างนะครับ ใช้สวิตช์ไฟสูงนะครับ แบบนี้นะครับ สวิตช์นะครับผมสวิตช์ของเรานะครับ ก็คือสวิตช์ เป็นกันน้ำสองทางนะครับ ผมอันนี้ของ SUNBEAM นะครับผม นะครับ อันนี้เรา นำมา ขายเองเลยนะครับผมไม่ได้ซื้อของที่อื่นมาขายนะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูแสงนะครับ ผมว่า พอเรามองเข้ามาที่ตัวรถเนี่ย แสงจะแยงตาไหมนะครับ แสงนะครับ ผมวิ่งลงพื้นแบบนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ พี่เปิดกดพาร์ทนะครับ นี่คือไฟสูงนะครับ ผมแยงตานะครับ ปล่อยครับ โอเคครับ